ผู้หญิงนอนฝั่งนี้บ่ะครับผู้ลูกนอนหันหกลางครับได้กอดเขาบ่กอดอยู่ครับกับผัวด้วยครับใครมาบอกครับคนอยู่ในบ้านเลยครับเขารู้ข่าวมาครับอ,อผู้หญิงนอนฝั่งนี้บ่ะครับ ูลูกนอนหนหันกลางครับในกอดเขาบอ่กอดอยู่ครับอกอตอนนอนนั่นน่ะครับลุกขั้นอยู่กอ,อยังไงนยังไงั้างาโอ้โหกะลุยเต็มที่เลยวะเออข้าเข้าอบอกวางแต่ก็ไปหิดได้ไปหิดยังให้ลูกยุ่กว่าครับ mưa mưa cái khỏi áo của mình. i are gonna move, แ่างความครับดำเดินคดีให้ถูงที่สุดครับกับนางสีครับไม่ติดต่อมาเลยครับก็อยากให้จับอีกครับจับเลยเนาะครับแล้วก็จับแฟนเขาด้วยครับเพราะว่าเขายังไม่หนีหัวอยู่ครับเขามาบอกอีกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับนางสีเนี่ยครับอยู่กับหัวด้วยครับใครมาบอกครับ คนอยู่ในบ้านเลยครับเขารู้ข่าวมาครับเก็ยังมีผัวอยู่แต่ว่ามาหลอกเราครับให้จับผัวด้วยเนะครับ